สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะมาลงด่านสอบป้องกันนะครับ ก็ เริ่มกันเลยแล้วกันนะ ทีมที่ใช้มีอะไรบ้าง ขออนุญาตนะครับ ผมเอา ตัวที่3ก่อนนะครับ เพราะมันเล่นยากสุด ผมชอบเอา ทีมที่เล่นยากสุดมาเล่นก่อนนะครับ ก็จะมีเท่านี้ครับ คือ จะใช้เนรุนะครับบันนี่เกิร์เป็นตัวแท้งนะครับ ก็คือแท้งทั้ง3ทีมเนี่ยผมใช้แท้งสายหลบทั้งหมดนะครับ แต่บันนี่เกิร์ลอย่างที่รู้กันนะครับว่า หลบนางก็ไม่ได้สุดครับ เพราะว่า buff skill 3เนี่ยไม่ใช่ buff หลบ กลายเป็น buff cri damage แทน ทำให้ มีโอกาสที่นางจะตายได้สูงมากนะครับ เพราะงั้น ตัวที่มาช่วย heal ก็จะมีโคฮารุนะครับ แล้วก็อาโกะส่วนตัว damage ต้องใช้2ตัวเพื่อที่จะลดความหนาแน่นของศัตรูลงนะครับ เพราะว่าตัวเดียวรี skill มาทำ damage ไม่ทันนะครับ ฮิบิกิก็ใส่มาเพื่อ buff damage ให้ตัวละครอื่นๆนะครับไม่ได้ใช้ skill เริ่มกันเลยครับ มาถึงควรจะมี skill ได้นะครับ skill เนรุมาก่อนแล้วนะ โดดไปรอข้างหน้าเลยนะครับ จากนั้นนะครับรอ skill damage ครับ skill พร้อมยิงเลยนะครับ ก็มันเป็นสีฟ้าเพราะงั้นเราก็ใช้ damage ฟ้านะครับทั้งหมด เนรุจะวิ่งไปไหน ไม่เป็นไรเราฮิว ตีเราก่อนก็ได้ เพราะเนรุเลือดยังเยอะอยู่นะครับ โดดเข้าไปอีกนะครับ ดึงมอนออกไปได้ให้ได้เยอะที่สุด กระตุกโคตรกระตุกเลย มีหลุดมาไม่เป็นไรนะตัวเดียว มีไม่ใช่ตัวเดียวแล้วนี่หว่าแต่ก็ ช่างมันเถอะเคลียร์ได้นะแนวหลังเคลียร์ไหวอยู่แล้วแหละ ทีนี้ heal นะครับ heal เพื่อวน skill ด้วยส่วนหนึ่ง นี่ก็โดดเข้าไปอีกนะ โดดไปข้างหน้าเลยนะ เคลียร์แล้วแหละ อย่างนี้อาบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูแต้มกันว่าทีมแรกที่ลงเนี่ยจะเท่าไหร่นะ ก็ทั้งหมดรวมๆปกติจะได้ โอ้ทำไมรอบนี้ได้สูงอ่ะ อันนี้แปลกๆ damage ก็คืออลิสึนะครับคืออลิสของเรานั่นเองขึ้นมาชิเซรองลงมานะ ทีนี้ ตัดไปที่ทีมที่2นะครับ ทีมที่2นะครับผมจะใช้ประมาณนี้ก็คือ damage หลักจะเป็นคารินครับ Bunny Girl แล้วก็ตัวแท้งจะใช้มารีนามารีนาก็เป็นแท้งหลบอีกตัวหนึ่งนะครับที่พอดีผมเปิด เรียกว่าโชคดีแล้วกันเปิดเจอนะครับ เจลิโน่นะครับ เจลิโน่เนี่ยมีความ ถึกประมาณหนึ่งเอามายันแนวหน้าตัวที่หลุดได้ แล้วก็ เอามายืนแหละหลักๆจะเอามายืนนะครับแล้วก็ เพื่อที่จะบังไม่ให้ตัวมันหลุดไปแนวหลัง เพราะว่าตัวฮิวเรามีแค่ตัวเดียวเราจะไม่สามารถฮิว ใครได้เลยนะครับ แต่เชลิโน่ยืนไหวนะ แล้วก็ชุนนะครับมาช่วย เด้งค่าแต้ม skill นะครับในช่วงเริ่มต้นเกม ฮานาเอะก็แน่นอนเอามาฮิวมารีนะตัวเดียวเลยนะครับ ใช้ฮานาเอะเพราะว่า มันเป็นฮิวแบบเด้งแล้วอยู่ได้นานนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะ ทางที่ดีอยากให้ skill tank ขึ้นมาก่อน ไปดูกัน skill tank ไม่ขึ้น ไม่เป็นไร skill ตัว damage ขึ้นก็โอเคนะ งั้นเดี๋ยวเรารอเป่าเลย เป่าเลย ปาบ แทง ดันขึ้นไปนะครับ นะดันขึ้นฮานาเอะฮิวมารินะทิ้งเอาไว้นะครับ ทีนี้ก็รอ skill คารินอีกรอบหนึ่ง วนแค่นี้ครับ3 skill แล้วก็ที่เอา support มาแค่ตัวเดียวเนี่ยเพื่อที่จะได้วน skill ได้ง่ายขึ้นไวขึ้นครับ ดันไป หลักๆคือต้องมีแท้งที่สามารถ ไม่ใช่แท้งเนี่ยต้องทำยังไงก็ได้ให้สามารถ ให้ตัวแท้งเนี่ยดันขึ้นแนวหน้าไปให้ได้นะครับ ก็ต้องมีตัว damage หลักแน่นอนนะ เป็นสีฟ้า วิยิงพลาดหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไร ดันขึ้นไป ตรงนี้ปล่อยให้แนวหลังจัดการไปได้ จะเห็นว่าเชลิโน่ก็ไหวระดับหนึ่งนะครับถ้าไม่โดนล้อม นี่เป่าหมดยัง ยังไม่หมดอีกเหรอ ทำไมมันนานจังวะ ก็วนไปเรื่อยๆแหละแต่ทีมนี้น่าจะใช้เวลาหน่อยเพราะว่า มีตัว damage ตัวเดียวแล้วใช้แต้มตั้ง7นะครับ ใช้แต้มสูงมาก จบแล้วแหละป้าบ เรียบร้อย โอ้ได้แต้มน้อยกว่าทีมตะกี้อีก รู้สึกว่ามันนานอยู่นะ โอเคก็อันนี้คือทีมที่2นะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวตัดไปทีมสุดท้ายนะครับ ทีมสุดท้ายที่ผมจะลงนะครับมีเท่านี้เลยใช้ตัวแค่นี้เท่านั้นนะครับ ก็จะมีเซรีนาเนี่ยจะเอามาฮิลแล้วก็ ช่วย เขาเรียกอะไร เป็นการจัดตำแหน่งของตัวแทงก็คือซูบากินะครับให้ดันไปข้างหน้า เอาเซรีนามาดึงให้ซูบากิขึ้นไปข้างหน้านะครับ ให้อยู่ในระยะยิงของมุสกินะครับ ไปลุยกันเลย มาถึงก็เดี๋ยวจะดึงให้ซูบากิขึ้นหน้าไปนะครับ ก็ สกิลได้ ต้องดึงขึ้นมาอีกนะแต่อย่าให้มุสกิโดนลุมนะครับต้อง อันนี้อาจจะ RNG ประมาณหนึ่ง นิดหนึ่งอันนี้น่าจะได้ละ ถ้ามุสกิโดนลุมแค่2ตัวก็ตายได้แล้วนะครับ ฮิวต่อได้ก่อน เคลียร์มอนไปก่อนนะ ก็ฮิว ยืนไว้ยืนไว้ ไม่ต้องเดินล่นถอยมา เกมเนี้ยเพื่อนผมก็พูดขึ้นมาผมก็เห็นด้วยนะคือ แทงเกมเนี้ย กลัวมอนหรือไงวะคือมอนเข้ามาล้อมใช่ไหมก็เดินถอยหลังเว้ย คือจะถอยทำไม โดนมอนลุมแล้วเดินถอยอ่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอ้ยเดี๋ยวจะหลุดจอแล้ว หลุดเฟรมแล้วมองไม่เห็น เนี่ยสแปมได้เรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเกิดมันระยะมันใกล้ไปก็ดึง ซูบากิขึ้นมา ยิง เรียบร้อยนะครับ ไหนดูแต้มสิ โอเคนะ สูงปรี๊ดเลยโอเคนะก็ เดี๋ยวมาดูสรุปแต้มสุดท้ายกันว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ เนี่ยก็ประมาณนี้แหละคือผมเล่นทุกวันก็จะประมาณ 230,000 นะครับ อ่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ